สวัสดีครับวันนี้ก็ มาตกปลาช่อนคลองนะครับด้วยเหยื่อยาง กัปตันนะครับ นะ น้ำหางเขียวชุดเดิมครับเบ็ดเบอร์หนึ่ง ตะกั่วสองกรัมนะครับ พี อี หนึ่งนะครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วพอออกมาปุ๊บฝนตกปั๊บเลย นี่จะได้ตัวไหมเนี่ย ไม่มีคลิปลงหลายวันละ น้ำไหลปะวะน้ำ ไหลนิดนิด วิกัดแล้วครับกัดแล้วครับ ไปแล้วนะ นี่จะลองเน้นส่งนานๆดูคายช่างมันเลย คายคือ ช่างมัน เช็คก่อน อยู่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  เข้าเสาเฮ้ยดูปลาบินมานี่เลย เฮ้ยตัวนิดเดียวเอง ดูตัวครับให้ดูตัว ตัวเท่าเหยื่อเลย ตัวนิดเดียวเอง ฮะ เบอร์เบอร์หนึ่งฮะ คิดว่าจะตัวใหญ่เลย โอเคครับผมปล่อย เอาใหม่เอาใหม่เหยื่อยังใช้งานได้อยู่ปกตินี่ผมเกี่ยวแบบข้างนะครับ เกี่ยวได้หมดเลยนะสี่ด้านครับบนล่างซ้ายขวา นะเกี่ยวได้หมดเลย ไม่เอา <coughs> ถ้าโดนมุมนี้นี่เอาตัวยากเลยนะ เราไม่ได้เอาคันแข็งมาด้วย เอาหวดแม่งไปเลย ลมก็แรงแรง ลมเบาๆหน่อยสิ อุ้ยกัดแล้วครับกัดแล้วครับ นี่ไง ตัวสวย ตัวสวยตัวสวย ไอสัตว์อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ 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 สี่ขีดต้องมีฮะตัวนี้โอ้โหตัวสวยกิ๊บเลย อือหือบอกแล้วโซนโซนนี้ต้องอาจจะมี อือหือ เดี๋ยวยางกัปตันครับ ดำหางเขียวตะกั่วสองกรัม แหม ตัวสวยตัวสวย เดี๋ยวป้าไปเก็บก่อน กัดแล้วนะครับวิ่งยาวๆเลย ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่ไม่เอ่ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ย้อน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  โอ้ตัวสวยตัวสวยไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ตัวสวย โอ้ย มิสคอเลยตัวนี้ สวย โอ้กว่าจะได้แต่ละตัวชิบหาย ดำหางเขียวครับอืมไม่ได้ถ่ายตอนเห็นกัดหายเอ้ย นี่ฮะ โอ้โหมิสคอ มิสคอของจริงเลย โอ้โหโอเคครับผม เหยื่อยังใช้ได้ปกติหางยังไม่ขาด อยู่ข้างใน ประเด็นคือลืมเอาครีมมานี่แหละปัญหา อืม โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อน กัปตันครับสีดำหางส้ม ไปลุย ไม่รู้จะมีตัวไหม เหมือนมีตัวนะ มีเม็ดขึ้นมีเม็ดขึ้นเนี่ยจิบแล้วจิบแล้วจิบแล้ว มันตายแน่ไอ้สัตว์ นี่ไงกัดแล้ว นี่ไงกัดแล้ว กัดแล้ว ตายอย่างนี้ตาย อืม ดำหางส้ม กระป๊อกคลองใหญ่ อืม อืมกัปตันครับสีดำหางส้ม เก็บปลาก่อน เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปเลย จะมีไหม ขับรถมาส่งเหยื่อให้น้องครับ เดี๋ยวเอาคันเบ็ดมาด้วย มาดูตัวต่อไปมา กัดแล้วครับ อืมโดนเลย ไอ้ป๊อกอีกแล้ว